สวัสดีครับ ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังนะครับ เด้อแปลงมันสำปะหลังของอ่าน้องนาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับมื้อนี้น้องนาเพิ่นหมานครับ เดี๋ยวไปสอบถามเพิ่นเนาะราคามันสำปะหลังเฮามื้อนี้หลายปานใดครับ สวัสดีครับน้องนา
สวัสดีค่ะ
อ่าพิกัดของเฮาในบ้านหยังนอครับน้องนา
อันบ้านเลิงบากค่ะ ตำบลนาโพ อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานี
ครับมื้อนี้เอาจักตันครับ มันสำปะหลังเฮา
มื้อนี้ มื้อนี้คาดว่าเอาจักตันสองตันนี่ล่ะค่ะ
ตันสองตันเนาะครับเนาะ
แม่นมันค่ำแล้ว
ครับ เพราะว่ามันค่ำแล้ว
แม่น
เป็นไงคันเฮาไปค่ำนี่ทางไงร้านมันเพิ่นปิดก่อนบ่ครับหรือว่าจังได
อันเพิ่นเพิ่นก็บ่ปิดค่ะ คันโทรไปบอกเพิ่นเนาะ
โอ้เฮาต้องแจ้งเพิ่นล่วงหน้าเนาะครับเนาะ
โทรล่วงหน้า แม่นค่ะ
ครับ ตอนนี้หลายปานใดครับน้องนามันเฮา
มื้อ
ราคา
มื้อ มื้อ มื้อคืนนี้เนาะ เอาไปก็สามบาทยี่สิบ
สามบาทยี่สิบ
แม่น
ครับมื้อนี้เพิ่นแจ้งราคาแล้วบ่ครับ
มื้อนี้คาดว่าเอาขึ้นเต็มรถจั่งสิโทรไปนะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นมื้อต่อมื้อ
ครับโอ้ให้เต็มรถ ครับ
วันต่อวันเลย
ครับ
ราคาเพิ่น
โอ้ราคาเพิ่นเพิ่นแจ้งมื้อต่อมื้อเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นพันธุ์หยังนอครับน้องนาพันธุ์มันสำปะหลังเฮานี่ตอนนี้เฮาปลูกนี่
ไอ้พันธุ์ก้านแดงเนาะค่ะ ก้านแดงแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งก้านแดง
แม่นค่ะ
ครับ
เอาไหมเอาไหมเนี่ย
เป็นไงครับผลผลิตปีนี้
มาหันมือ ผลผลิตปีนี้ก็ถือว่าได้ผลอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอัน อันมันมันเป็นไร่นาปรับมาเป็นปลูกมันเนาะ
โอ้พื้นที่ตรงนี้
ปีแรก
พื้นที่ตรงนี้นี่เป็นนามาก่อนแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืมเป็นจังไดครับ คือได้มาเฮ็ดมันสำปะหลังบาดนี้ครับ
อันก็ฟังราคาก็คือจั่งพอฟังเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดนามันก็ได้ นี่พื้นที่นี่ก็สี่ไร่
ครับ
อันเฮ็ดข้าวก็ได้ซาวสอบนี่ล่ะ
โอ้เขาก็ได้ประมาณอยู่ยี่สิบถุงเนาะครับเนาะ
แม่น ก็เลยปรับเปลี่ยนมาลองเฮ็ดมันเบิ่ง
ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนแผนใหม่เนาะ
แม่นค่ะ
เขาเปลี่ยนไอ้ความคิดใหม่ครับ จากที่นาข้าวเปลี่ยนมาเป็นอ่าที่ปลูกมันสำปะหลัง
แม่น แม่นค่ะ
ได้ได้จักตันครับทั้งเบิด
อันนี้ก็ยังบ่เบิดเนาะค่ะ อยู่ภาคลุ่มลงไปหั้นก็ยังไอ้เก็บบ่ทันเบิด ก็ม่วนที่
โอ้ข้างล่างก็มีอีก
เก็บมาแล้วก็ได้ประมาณสี่ สี่ห้าตันล่ะค่ะ
สี่ห้าตันแล้ว
แม่นค่ะ
ครับ เนื้อที่เฮาทั้งเบิดนี่ที่ปลูกมันสำปะหลังนี่ทั้งเบิดนี่จักไร่ครับ อยู่ราวๆ
ปะ ประมาณสี่ไร่เนาะค่ะ
อ๋อประมาณสี่ไร่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ อันนี้ปีแรกบ่ครับน้องนา
ปีแรกค่ะปีแรก
ปีแรกเนาะครับเนาะ
เฮ็ดปีแรกทดลอง
ปีแรก เป็นไงครับผลผลิตปีแรกนี่คิดว่าจังไดครับ
ถือว่าได้ผลอยู่ค่ะ
ได้ผลอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นไงครับอยู่ลงน้ำมูนี่อ่าเท่าที่ลุงเบิ่งตอนนี้คือมีแต่หน้าเขาครับนี่ของน้องหน้านี่มีผู้เดียวได้ปลูกมันอยู่นี่
แม่นแม่นค่ะ
ครับอ่าเพื่อนบ้านเฮาเพิ่นว่าจังไดครับเพิ่นมาเห็นเฮาปลูกมัน
ฮ้วย เพิ่นก็หัวขวนอยู่นั่นแหล้วค่ะ
อ๋อ
ทีแรก
ครับครับ
อั่น แนวบ่มีไผ อั่น เฮ็ด
ครับ
เฮ็ดนาข้าวมาเป็นมันเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่ามันสิได้ผลบ่เพิ่นก็ว่านะ
อ๋อเพราะว่าเฮาเฮ็ดแปลกๆหมู่เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าเพื่อนบ้านเฮานี่รอบข้างรอบแอวอยู่แถวๆนี่เพิ่นปลูกข้าวเบิดนี่เฮาผู้เดียวที่มาปลูกมันสำปะหลัง
แม่น แม่นค่ะ
ครับเป็นจั่งใดบัดนี้เมื่อเฮาอ่าเฮ็ดผลผลิตขึ้นแล้วนี่เพิ่นว่าจั่งใดอีกบ่เพื่อนบ้านเฮาเพิ่นมาเบิ่งอยู่บ่
ฮ้วย เพิ่นก็เห็นเนาะ เพิ่นก็เห็นผลผลิต
ครับ
อั่น เพิ่นก็ว่า โอ้ ได้ผลอยู่ตัวนี้ เพิ่นก็คิดอยากเฮ็ดนำอยู่นั่นนะค่ะ
ครับเพิ่นก็คิดอยากเฮ็ดนำเนาะครับเนาะ
แม่น <laughs>
เอาผู้บ่าวน้อย
อา
ปิดมันซอยกันไว้
อา คน ไอ้พนักงานเก่งเดะนี่
ครับ พนักงานหลายครับมื้อนี้ครับโอ้ยแม่นมีแต่หัวใหญ่ๆเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ถือว่าได้ผลอยู่แม่นค่ะ
ก้านแดงแปดหนึ่ง ไอ้มันอายุจักเดือนครับ
ปลูกเดือนพฤษภาเนาะค่ะ ก็สิประมาณหกเจ็ดเดือน
พฤษภา หกถึงเจ็ดเดือนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เปอร์เซ็นต์แป้งอ่าเขาจะหลายเติบอยู่ครับตอนนี้ครับน้องหน้าแปลงมันสำปะหลังของน้องหน้านี่มีจักแปลงเนาะครับ
มีสองแปลงค่ะ
อ๋อมีสองแปลง
แม่นค่ะ
หลายบ่ครับแปลงที่สองนี่หลายบ่ครับ
แปลงที่สองนี่ประมาณไร่กว่า
ประมาณไร่กว่าเนาะ
แม่น
อ๋อเพราะว่าน้องหน้าเฮ็ดเป็นรุ่นบ่ครับ
แม่นค่ะแต่ว่า
อ๋อบ่ได้ปลูกที่เดียวเนาะปลูกเขาปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
แม่น แม่น
ครับ
มันนาก็อีกรุ่นหนึ่ง
โอ้มันหน้าก็เฮ็ด
แม่นค่ะ
โอ้เอาหลายอย่างครับ
<laughs> เอาหลายทาง
ครับเอาหลายทางแห้ง
มันนาก็มี
ครับการปลูกนี่ยากบ่ครับน้องหน้าปลูกมันสำปะหลังนี่เฮาเฮ็ดจังไดแหน่ครับ
บ่ยากค่ะ ตั้งแต่เริ่ม เริ่มแรกเลยเนาะ
ครับ
ก็ เราก็เตรียมดิน
เตรียมดิน
ไถเตรียมดิน
ครับ
ไถให้หญ้ามันตายมันหยังจั่งซี้นะ
ครับเฮาไถพรวนก่อนเนาะ
แม่น ไถเตรียมดินแล้วบัดนี้เราก็จั่งไอ้ หว่าน หว่านขี้ไก่ก่อนเนาะ
อ๋อขี้ไก่ขี้ไก่อันแนวใดครับขี้ไก่แกบเฮานี่บ่
ใส่ขี้ไก่ แม่นค่ะ
ปุ๋ยเฮาใส่อยู่บ่ครับ
ใส่ ใส่คือกันค่ะ
อ๋อปุ๋ยใส่คือกัน
รองพื้นมัน
ครับปุ๋ยรองพื้น
แม่น
เป็นสูตรใดนอครับน้องหน้าครับ
เป็น ฮ้วย สูตรหยังล่ะ รู้แต่ไอ้สอบสีเขียวเขียวสีอันนั้นนะค่ะ
อ๋อ ไอ้รองพื้นนี่บ่บ่จำกัดสูตรเนาะครับเนาะใส่สูตรใดก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ครับอ่าช่วงที่เราจะเอาหัวมันนี่เปลี่ยนสูตรอีกอยู่บ่ครับ มีสูตรเร่งหัวบ่ครับ
มีค่ะ ระเบิดหัว
อืมเป็นสูตรใดเนาะครับน้องนา
อันนี้ใช้เป็นไอ้ เป็นแบบเป็นน้ำเอานะค่ะ
อ๋อใส่เป็นน้ำเป็นน้ำนี่เราให้ทางใบบ่ครับ
แม่น ทางใบค่ะ
ฉีดพ่นทางใบเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับทางดินได้ให้อีกบ่ครับ หรือว่าให้แต่ทางใบก็พอครับช่วง
ให้ ถ้าเรา
ช่วงเร่งระเบิดหัวนี่
ถ้าเรามีทุนเราก็ มัน ถ้าช่วงไอ้หน้าฝนเราก็ให้ทางดินนำ
อ๋อ
มันมีฝนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นมันนาช่วงหน้าแล้งนี่เรา
ครับ
มัน มันบ่มีฝน
อ๋อ ครับ
ปุ๋ยย้านปุ๋ยบ่เปื่อยเราก็เน้นไปทางใบนะค่ะ
อืม ครับ อันนี้คือเราให้ทางใบเนาะครับเนาะเพราะว่าหน้าแล้งน้ำฝนบ่มีคือน้องนาเพิ่นว่า
แม่น ค่ะ
อ่าเราเตรียมดินแล้วเฮ็ดจั่งใดครับน้องนาบัดนี้หว่านปุ๋ยใส่หยังแล้วนี่แล้วก็เฮ็ดจั่งใดอีกครับ
เตรียมดินล่ะ เรา เราต้อง เราต้อง สูตรนานี่สิเป็นการตัดลำมันไว้ก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ค่อนลำมันหมักใส่แช่น้ำยาฆ่าเพลี้ยเร่งราก
อืม
แล้วก็หมักไว้ในกระสอบเลย
ครับ อ๋อเราแช่ไว้แล้วก็เอาใส่ในกระสอบไว้บ่ครับ
แม่น ให้แบบว่ามันแตกตาขึ้น
ครับ
แล้วก็เราก็ค่อยไปยกร่อง
อืมเราก็ค่อยยกร่องขึ้นบัดนี้
แม่น
ครับ อ๋อเรามีการยกร่องแม่นบ่ครับ เตรียม
ค่ะ
ครับ ยกร่องไว้ก็ค่อยมาปลูก
แม่น แม่นค่ะ
ปลูกนี่เราปลูกแบบใดครับน้องนา
ปลูกไอ้ระยะห่างมันบ่ค่ะ
ครับระยะห่างครับ
ระยะห่างมันถ้ามันนาเราก็บ่ต้องปลูกห่าง ห่างปานใดเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นมันระยะสั้น
ครับอยู่ โอ้มันระยะสั้นเนาะครับเนาะ
แม่น ถ้าเป็นมันปีเราก็สิเอาห่างแหน่จักหน่อยแม่นค่ะ
เอาห่างแหน่ ครับอยู่ประมาณจักเซนเนาะครับ
ฮ้วย
อ่าค่า
ส่ำ นี่
แขนหนึ่งนี่ประมาณอยู่
แม่นค่ะ
แขนหนึ่งนี่ได้อยู่ปักปักจักท่อนครับเนี่ยประมาณอยู่สองถึงสามท่อนเนาะครับเนาะแขนหนึ่งครับจักมื้อครับน้องนาบัดนี้หลังจากเราปลูกนี่เพิ่นจะอ่าแตกตาขึ้นมาครับ
ค่ะ ฮ้วย สูตรนามันหมักไว้ในกระสอบประมาณสี่ห้ามื้อแล้วเอามาเสียบประมาณสามมื้อมันก็แตกขึ้นเลยค่ะ
ครับ
สูตรนี้มันสิ มันสิทันใจคนปลูกเนาะ
โอ้ทันใจคนปลูกเลย
แม่น งามแตก
บอกยังไงว่าคือเร่งเอาตัวครับเนี่ย
ขึ้นไว แม่นค่ะ
เร่งให้ทันใจเลย
แม่น
ครับยาอหย่างเนาะครับคือดีแท้ครับเนี่ย
ไอ้
ยาแนวใดเนาะครับ เก็บบ่ทันนี่เป็นจั่งใดยานหายบ่
น้ำยาแช่เร่งรากเร่งหัวแล้วก็ฆ่าเพลี้ยไปนำในตัวนะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนี่ล่ะค่ะ
ครับ ร้านขายยาทั่วไปมีเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
เนี่ยล่ะ <laughs>
มันสิค่ำก่อน
อืม
ครับเร่งมือเลยครับน้องหน้าบัดนี้
เร่งมือค่ะ
ครับเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน เดี๋ยวร้านมันเพิ่นเอาเดี๋ยวสิว่าโทรแจ้งราคาเพิ่นบ่ทันครับเนี่ย
<laughs> แม่นค่ะ
มื้อนี้ได้จักบาทเนาะครับมื้อนี้เนาะ
คาดว่าสิส่ำเก่าเนาะค่ะ สามบาทซาว
ครับ โอ้สามบาทเศร้า
แม่นค่ะ
สามบาทเศร้านี่ถือว่าจังไดครับถือว่าดีบ่ครับราคาเนี่ย
ถือ ถือว่าโอเคค่ะ โอเคแม่นค่ะ
โอเคเลยเนาะครับเนาะ ว่าแต่บ่หลุดสามบาท
แม่นค่ะ
ครับถ้ามันราคาสามบาทเนี่ยจังไดกับเฮ็ดหน้าเขาน้องหน้า
ว้าย
อ่าคือซุมื้อนี่ครับเป็นจั่งไดพอปลูกอยู่บ่
พอปลูกค่ะ พอปลูก
เนาะ
ผู้ใดมีที่นี่ปลูกให้เบิด
ไข่อยู่ได้ล่ะ อืม
<laughs>
ราคามันดีแล้วครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
มันเป็นทองคำครับปีนี้
ฝากเงินไว้ในดินเพิ่นว่า
ครับฝากเงินไว้ในดินน้องหน้าเพิ่นว่า ถึงเวลาเฮาก็มาขุดเอาเนาะ
<laughs> แม่นค่ะ
ครับ เอาพนักงานมาซอยครับมื้อนี้
<laughs>
อ่าน้องสาวเพิ่นครับ น้องหยังเนาะครับชื่อเพิ่น ครับน้องแก้วบ่อ๋อน้องแก้วเนาะครับเนาะน้องแก้ว อ่าเพิ่นจะพาอ่าเอื้อยไปขายมันครับมื้อนี้
อา พลขับ
น้อง อ่าเป็นผู้ละครับน้องแก้ว
<laughs>
ครับ กำลังมาเร่งมือซอยเอื้อยเพิ่น มันจะค่ำก่อนว่าซั่น เอาคลิปนี้ผมลุงสอนคนเอาหน้า ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเพราะว่า อ่าน้องหน้าเพิ่นจะเร่งมือครับพี่น้อง
ค่ะ
มันจะค่ำก่อน อ่าขอบคุณหลายๆเด้อครับน้องหน้าเด้อครับที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้ามาชมแปลงมันสำปะหลังเพิ่น
ค่ะ
อ่าสำหรับมื้อนี้ ลุงสอนคนเอาหน้าขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ